That I'm at an all time.
เอานะครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Azuma ไอ ซี ที กันด้วยนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิว map นะครับผมนะฮะก็เป็น map เกี่ยวกับยานอวกาศหรือว่าไป นอกโลกนั่นเองนะฮะหรือไปดวงจันทร์นะครับผมนะฮะใครที่สนใจ map นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะก็สำหรับ เข้ามาปุ๊บนะฮะก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะก็นี่ก็เป็นปุ่มนะฮะกดปุ๊บเขาก็จะบอกว่าสร้างโดยใครสักคนนะครับผมนะฮะก็โอเคนี่ก็เป็นคำไม่ใช่คำสั่งเขาเรียกว่าอะไรต่างๆนานานะครับผมซึ่งแต่ผมอ่านไม่ออกนั่นแหละประเด็นนะฮะแล้วก็นี่ก็คืออะไรไม่รู้นะฮะดูดิมันมีข้างล่างนะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะเออมันคืออะไรไม่รู้เลยประเด็นโอเคนะฮะเราเกิดมาปุ๊บเราก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นมาตามบันไดเลยนะครับผมนะฮะก็ขึ้นมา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 นะฮะ ขึ้นไปนะฮะก็จะเจอกับยานอวกาศนะครับผมนะฮะนี่นะฮะ เราก็ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเสร็จแล้วนะนี่นะฮะนี่คือ อยู่ในกระสวยอวกาศเสร็จเรียบร้อยนะฮะตรงนี้นะฮะเราอยากไปยานอวกาศไม่ใช่อยากไปยานอวกาศอยากไป เอ่อดวงจันทร์นะครับผมนะฮะดวงจันทร์นะฮะเราให้เราหันมากดปุ่มนี้นะฮะเราจะทำการไปดวงจันทร์กันนะฮะเรามาไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเคกดปุ๊บ นี่นะฮะก็จะขึ้นอะไรไม่รู้สักอย่างนะฮะโอเคแล้วก็รอมันไปนะออกได้เปล่าวะเนี่ย ออกได้ปะ ออกได้ปะ <laughs> นะก็จะนับเวลาถอยหลังนะสามสองหนึ่งนะครับผมนะฮะก็ต้องรอนิดหนึ่งนะว่าทำให้เราตื่นเต้นทำไมก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็ หนึ่ง ไป ไปแล้วนะโอ้โห มันโอ้โหไปแล้วไปแล้วนะนี่คือมันลอยเองนะมันลอยเองนะครับผมนะซึ่งผม แล้วก็ทำการวาร์ปมาตรงนี้เฉยนะฮะ โอ้ โอ้ นี่นะแล้วก็มาถึงยานไม่ใช่มาถึงยานเนี่ยเขาเรียกว่ามาถึง เอ่อ ดวงจันทร์แล้วนะครับผมนะฮะก็ ซึ่งนี่มันขึ้นมาคนเดียวไอ้เหี้ยขึ้นลงขึ้นลงทำไมไอ้นี่นะคำสั่งปิดแม่งเลยนะขี้เกียจเห็นนะฮะ โอเคนะนี่คือปุ่มอะไรเนี่ย น่าจะเป็น restart นะครับผมนะฮะน่าจะแบบกลับไปที่เดิมนะครับผมนะก็โอเคเรามาดูยานข้างนอกเลยดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะไม่ใช่ไม่เชิงว่ายานเอ่อดวงจันทร์นะครับผมนะฮะว่ามีอะไรนะฮะ ซึ่งดวงจันทร์มันก็ไม่ค่อยน่าจะมีอะไรอยู่แล้วนะฮะก็ดูดิ โอ้ ซึ่งมันกระโดดเองนะเออมันมันเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรไง อวกาศมันไม่มีอ๋ออะไรวะอากาศเออนะฮะเราอยู่ในอ้าว ทำไมกูเดินได้วะ เข้าแบบ เอาเดินได้เฉย เอาคืออะไรเอานี่ไงนะ เข้าในรัศมีมันปุ๊บก็จะ ไม่มีแรงโน้มถ่วงนะฮะ เราก็จะลอยนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับผมนะ เรามาลองดูทั่วๆดวงจันทร์ก่อนเลยดีกว่านะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือดวงจันทร์ใช่ไหมเนี่ย โอ้ น่าจะคือมันมันมันคือดวงจันทร์นะ เออ มันคือดวงจันทร์นะ มันคือดวงจันทร์ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง สร้างแค่นี้เองอะไรวะนะฮะ ก็สำหรับแบบนี้นะ ก็มาสร้างแบบว่าสนุกสนานก็ได้นะ ไม่เล่นแบบสนุกสนานนะครับผมนะฮะ มาหลอกเพื่อนก็ได้นะครับผมนะ ก็ ไอ้เหี้ยยานแม่งจอดแม่งโหดชิบหายนะฮะ แล้วทางเข้าทางออกมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตกจะตก อ้าวตกเฉย อ้าวกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย อ้าว กูจะขึ้นไป restart อึ๊บอึ๊บอึ๊บแป๊บนึงนะหาทางขึ้นอยู่นะ แค่บล็อกเดียวมันยากอะไรขนาดนั้นวะ เออ กูจะขึ้น เอ้า นะก็ สำหรับคลิปนี้นะ ก็มัน ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เอ้ยนี่ไงทางขึ้นนะฮะ ไม่ผมรู้สึกรำคาญกับไอ้นี่มากเลยนะ มันจะเอาให้กูลอยให้สุดก็ไม่ให้ ไอ้แค่แค่นี้มึงเอากูขึ้นไป เออ แค่บล็อกเดียวเนี่ยมันยากอะไรนักหนาวะ โอเคไป โอเคนะ เราลองมากดปุ่ม restart ดูนะ โอเคนะ ก็ restart ก็มาอยู่ที่เดิมนะครับผมนะ ก็สำหรับ map นี้นะคะ ใครที่สนใจนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะงั้นฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะ บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองอีกอย่างนี้กดปุ๊บ กดปุ๊บกูออกไปข้างนอกดิ ผมไม่รู้นะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ออกไปข้างนอก โอ้สาม สอง เดี๋ยวผมจะลองกระโดดไปข้างล่างนะฮะ ดูว่ามันจะวาร์ปกลางอากาศหรือเปล่านะฮะ โอเค วาร์ป เอาไม่วาร์ป เอา โคตรลีลาอะไรวะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อ๋อนะฮะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในอวกาศก็ได้นะในยานนะ ก็ แม่ง โอ้โหเฮ้ย โอ้โห แล้วก็วาร์ปมาที่เดิมอยู่ดีนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วให้ไงฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม